พอดีหน้าโบแบบจังๆเอาไว้โหแล้วเข้าฟันได้เหมือนจะไหลแล้วโดวิ่งมาสู้ไปทีแล้ว200แล้วไหลไป2,000ไป โอ้แล้วเราไหลไป2,000แล้วลงไปสี่มาเตะเป้งเข้าไปครับผมวาย4ตัวแล้วเข้าไปเต็มหน้าเต็มตาโอ้โห โอ้หน้ามืดเลยว่ะไอ้เหี้ยมาโบเราไหลคิวไปต่อ70ฮิตทีใช่ปะ70ฮิตไปโอ้แล้ว70ฮิตไป70ฮิตไปแล้วฟันไดสไลด์มาบอลพุ่งแรงทะแยงข้างออกหน้าไป ออกหน้าไปแล้วไงได้ถ้วยเลยโอ้ได้ถ้วยแล้วเปลี่ยนเป็นอะไรครับ ได้ถ้วยแล้วเปลี่ยนเป็นอะไร ไปดิ ไปดิแล้ว3,000ไอ้มันไม่เข้าเฮียเลยเหรอเอาดี เอาดีวายขนาดนี้ไม่เข้าอะไรเลยเหรอวะ
白板，2倍。
มันเข้าไม่ได้ยังไงครับพี่ชาย เน็ตพี่ช้าไม่บอกพี่
白板，2倍。全中2倍。
ไม่มีวายเลยเหรอวะ มันเข้าไม่ได้ยังไงพี่ชาย พี่แกให้ผมดูหน่อยดิ เออมา
全中2倍，
แล้ววายเยอะขนาดนี้ก็ต้องมาแล้วดิครับผม20,000เอ้ยสวยครับ
全中3 倍，5倍。
สวยครับพี่ชายไหลนอก20,000ค่อย ก็เวอร์เกินว่า ก็เวอร์เกินว่า ไหลนอก20,000ก็เวอร์เกินว่ะ